เฮ้ยจานเปิดประตูก่อนจาน
หมดสิทธิ์สอบ
เฮ้ยจาน
มาสาย
เจอประจำ ตอนสอบ
เริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเสร็จไวจังอะ เพิ่งเขียนชื่อเองจาน
สายเสร็จไว
หมดเวลาเก็บข้อสอบกับคำตอบมาใครมาส่ง นี่หมดเวลาแล้วนายท็อปเอามา
เฮ้ยจานแป๊บนึงจาน
โกงเพื่อน
อย่าเพิ่งจาน
นี่หมดเวลาแล้ว
อีกนิดเดียวอีกข้อเดียวจาน
พอได้แค่ไหนแค่นั้น
จานผมขออีกนิดเดียว
ได้แค่ไหนแค่นั้น
โอ้ยจานเอ้ยผมขออีกข้อนึงจาน
สายสุดท้าย
ออกอะไรวะเนี่ย
อย่าลอกกันนะ
อย่างน้อยความน่าจะเป็นก็1 ใน 4แล้ววะ
หมดเวลาค่ะส่งข้อสอบกับคำตอบด้วย
ครับ ขอบคุณครับ
อ้าวข้อสอบมี30ข้อเธอกามาทำไม50ข้อเนี่ย
อุ้ยถือว่ารู้จักกันมานานอาจารย์แถมให้
มันได้อ่านข้อสอบไหมเนี่ย
ส่งครับจาน
แล้วนี่ทำไมหายไป10ข้ออ่ะ
ผมลดให้ครับคนกันเองจาน
สายทิ้งดิ่ง
องค์พ่อช่วยผมด้วยนะครับขอให้ผมสอบผ่านนะครับสาธุ
ขอให้ได้คะแนนเต็มด้วยเถิดสาธุ
ไอ้พวกหัดเล่นพระนี่ หลวงพี่ก๊อฟวัดดอนแสง
โยมข้อนี้คอควาย
นี่ศักดิ์สิทธิ์
ข้อนี้ตอบจอจาน
จอจานก็สี่
ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้
จำมาแค่นี้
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 สายมู
ทำอะไรอ่ะ
บีขี้เกียจครับจานเมื่อกี้เมื่อยครับ
มาทำอะไรอ่ะท็อป
ปากกาตกครับจาน
อย่าให้รู้นะว่าลอกกันอ่ะ
ไม่มีหรอกครับใครเขาลอกกัน
ทำอะไร
ผมคอเคล็ดครับจานเมื่อคืนน่าจะนอนตกหมอนครับ
มาครูเคยเรียนจากกระดูกมาเดี๋ยวครูทำให้จะได้นั่งสอบไปดี
เบาๆนะจาน
ปัญหาเยอะดีนะ
สายยีราฟ
ข้อสอบข้อเขียนนะคะแสดงวิธีทำพร้อมหาคำตอบ หมดเวลาค่ะส่ง
ครับ
นายกิตนี่มันวิชาเลขเธอวาดรูปมาทำไม
พอดีผมชอบธรรมชาติครับอาจารย์
งั้นก็เอาคะแนนมาธรรมชาติไปแล้วกันสอบซ่อม
สายศิลปะ
2 นาทีหมดเวลานะคะใครเสร็จแล้วส่งเลย นายเท่ เพิ่งทำข้อ3เองเหรอ
ให้มาไม่ครบครับ3ข้อครับ
เนี่ยตั้ง20ข้อเนี่ย
ก็ให้ทำต่อได้ไหมแค่นั้นเองก็ไม่รู้ไง
ไปทำต่อเทอมหน้าแล้วกัน
เทอมหน้าก็ยังทันไง
สายเข้าฌาน
ปล่อยดิ ทับไป อุ้ย เฮ้ยนาฬิกาสวยนะอาจารย์โอ้ยดูกำไรนี่เป็นรูปดอกไม้
อันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
กอไก่ขอไข่อะไรเนี่ย
อาจารย์ให้มาจากไหนอ่ะ
ได้มาเมื่อกี้โอเค หมดสิทธิ์สอบ
สายโพย
ข้อ9ข้อ10อ่ะ ข้อ11อ่ะ บี ข้อ11อ่ะเพื่อน สี่ใช่หรอไอ้บี้ข้อ11เพื่อน ไม้แน่นดีนะครับเพราะเสียง
ส่งซิกอะไรกัน
ไม่มีครับอาจารย์
ทำมากี่ข้อแล้วเนี่ย
ถึงข้อ11แล้วครับแล้วสัญญาณก็เงียบไป
สายเนียน
อ่ะไปท่องมานะคะตรีโกณมิตินะคะเผื่อว่าออกสอบนะไปท่องมานะคะ ไซน์คอสแทนนะคะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยไม่มีแคลคูลัสอ่ะอาจารย์ไหนบอกแต่ออกตรีโกณมิติไง
ก็ครูบอกว่าเผื่อแต่ไม่ได้บอกว่าจะออกไงเราก็ต้องอ่านอันอื่นมาด้วยเราก็เรียนหลายอย่างนั่งทำไป
หลอกลวงผู้บริโภคนี่หว่าอาจารย์
อาจารย์วางยา
เป็นไงทำได้ไหม
ทำได้แกแต่ว่าข้อ40อ่ะเนี่ยเหมือนที่อ่านมาเลยแบบ
มันออกเป๊ะๆนะไอ้ดาวระบบสุริยะเนี่ยมันตอบคอควาย
ใช่ใช่ใช่
ข้างนอกเบาๆหน่อยเสร็จแล้วก็คุยกัน
ไล่ด้วยทำไมผมยังไม่ได้ยิน
มันเสียงดังได้ยินอะไร
ไม่ผมยังไม่ได้ยินอะไรเลยไม่มีใครพูดอะไรเลยเมื่อกี้อาจารย์ได้ยินเหรอใช่ปะกิจนายได้ยินปะ
ไม่ได้ยินเลย
แล้วอาจารย์งองูทำไม
อุ้ยข้อนี้มันตอบงองูจริงๆผม
งองูอาจารย์เนี่ย
ใช่อาจารย์
สายแอบฟัง
เริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ
อาจารย์ครับเสียงข้างนอกดังมากไม่มีสมาธิเลยครับอาจารย์
นี่ไงมันเงียบแล้วเนี่ยทำต่อได้
ตอบเลย
อ่ะทำต่อได้ โอ๊ยเลื่อนหาแล้ว
เสียงก่อสร้าง
ข้อ3ตอบอะไร คุณครูครับ
ว่าไงนายกิจ
กวินลอกสุธัญญาครับ
กวินเธอลอกเพื่อนเหรอ
เปล่าครับครูครูอย่าไปเชื่อเขาครับ
เขาลอกผมเห็นครับเมื่อกี้เขาเอียงคอไปดูเลยครับ
หมดสิทธิ์สอบทั้งคู่เลย
คุณครูครับ
ชัยวัฒน์เขาประจบสุธัญญาครับ
สายขี้ฟ้อง
ครับ
จานครับอันนี้มีกอไก่สองข้อครับผมต้องการกอไก่ไหนครับจานมันมีกอไก่อยู่
มีแค่ข้อเดียวนี่นักเรียน
สองข้อครับจานจานดูดี
ๆการไหนก็ได้ไปให้เป็นข้อฟรีไปหนึ่งข้อไป
อาจารย์ครับ สรุป A B เนี่ยมันอยู่ตรงให้อยู่ตรงโลกหรือตรงเส้นศูนย์สูตรครับหรืออยู่ตรงไหนครับ
ตัว A ก็อยู่ตรงนี้ไง แล้วตัว B ก็อยู่ตรงนี้
อาจารย์คะเหมือนข้อนี้มันจะมีคำตอบสองข้อ ข้อนี้ค่ะ ใช่ไหมเอ่ย
ทำอะไรเนี่ย
ผมทำข้อสอบครบแล้ว
แล้วเอาโทรศัพท์มาในห้องเรียนได้ไง
เห็นแล้วทำไมไม่ยึดอ่ะไป ออกมาหน้าห้อง เอาเฉลยมาหมดสิทธิ์คุมสอบ ออกไป
สายชวนคุย
จอยขอลองหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ได้เราไม่ได้อ่านมา
เราทำไม่ได้เลยอ่ะเราไม่ตั้งใจเรียนอ่ะอันเนี้ยวิชาเนี้ย
ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
แต่เราขอลอกได้ไหม10 ข้อก็ได้
อุ้ยลอกไปก็ผิดนะไม่ต้องลอกหรอกเนาะ
ผิดก็ไม่เป็นไรเราขอลอกหน่อยจอยขอลอกได้ไหม5 ข้อ
ไม่ได้
งกทำไม
อุ้ยครู
ทำไม่ได้นะ
วิชานี้ไม่มั่นใจเลยอ่ะ
เหรอ
ไม่ต้องลอกหรอก
เพื่อนมาดูผลงานเราเพื่อน
เฮ้ย6เว้ย
วิกูได้5กูน้อยกว่ามึงคิดแต้มเดียวเอง
ได้7
เฮ้ยได้8เก่งจังวะ
เท่าไหร่พี่
กูได้2ว่ะ
โอ้มึงไม่เอาเลยเลยเท่
ได้10
วิเก่งอ่ะ
เต็ม
จอยไหนบอกไม่ได้อ่านไง
เอ้าไม่ได้อ่านจริง
ๆขอลอกก็ไม่ให้ลอกเนี่ยกูได้2กูตกคนเดียวอ่ะก็ต้องมาซ่อมกับครูเพนสีอีก
หมายถึงคืนก่อนสอบอ่ะไม่ได้อ่านแต่อ่านมาทั้งเดือนแล้ว
สายกัก
อาจารย์ครับ
ครับ
ขอไปเข้าห้องน้ำครับ
รีบมา
สายห้องน้ำ
หมดเวลาค่ะ
ยากจังวะ
เธอเขียนอะไรของเธอเนี่ยนี่มันวิชาคำนวณนะ ขอบพระคุณคุณครูที่สั่งสอนเลี้ยงดูเอ็นดูผมมาตลอดปีการศึกษาไม่ว่าผมจะดื้อขนาดไหนคุณครูก็ยังใจดีมีเมตตากับผมเสมอแม้ว่าการสอบครั้งนี้ผมจะทำข้อสอบครูไม่ได้แต่ผมก็หวังว่าคุณครูจะใจดีเมตตาหน้าตาดุจนางฟ้าให้เกรด4กับผมนะครับรักและเคารพครูเสมอ ดูมีความพยายามดีนะ
ขอบคุณนะครับครู
0
ครู ผมตั้งใจแล้วนะครู
0
อีครู
สายขอคะแนนสงสาร
ชิกู อุ้ยใครเขียนให้มึงวะ ครบเลยเพื่อน ยอดเพื่อน ยังไม่จบยังไม่ครบเลยปล่อยมือปล่อย
เสร็จยัง
โน้มหน่อยโน้มหน่อยเอ้ยยังไม่มี
นายเท่ อันนี้อะไร
ระบบสุริยะมีครบเลยดวงอาทิตย์
รู้แล้วมันมาอยู่หลังเพื่อนได้ยังไง
สักตั้งแต่เกิดพ่อมันเป็นช่างสัก
พ่อผมเป็นช่างสักครับ
ได้ครับ
พ่อเขาบอกว่าอยากลองเข็มใหม่พอดีสั่งเข็มมาจากฝั่งเขมรก็เลยเอ้ยมาลองดูว่าจะเป็นยังไง
มันไม่ใช่สักเนี่ยรูปก็ออกเนี่ย
แสดงว่าหมึกไม่ดีต้องบอกพ่อมึงเปลี่ยน
อ๋อ ข้างหน้าเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนมานำเข้าจากเยอรมันเยี่ยม
ผ่าน
เยี่ยมมากสอบไปทั้งคู่
สายสัก
นักเรียนอีก5 นาทีเข้าห้องสอบนะ
ไปมั่วนะ
แปร x เท่ากับ y กำลังสอง
เหลือเวลาอีก3 นาทีใครไม่เข้าบ้าง
แป๊บนึง
หมดเวลาค่ะเข้าห้องสอบใครไม่เข้ามาหมดสิทธิ์สอบนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอาจารย์
หมดเวลาค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์แป๊บแป๊บแป๊บ
คือไม่สอบแล้ว
แป๊บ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 อาจารย์แป๊บ แป๊บแป๊บ แป๊บนึงอาจารย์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 แป๊บนึงอาจารย์
ขาอาจารย์อาจารย์ขา
สายวินาทีสุดท้าย
โอ้โหโคตรยากเลย
ได้ปะ
ไม่ได้ดิใครจะทำได้ไม่รู้สักข้อ
โคตรยากเลยอ่ะ
ใครทำได้ก็บ้าแล้ว
ทำได้สิทำไม่ได้หรอ
อ้าวทำได้ปะ
ออกตรงเป๊ะเลย
ตรง
จริง
ตรงกับอะไรอ่ะ
ที่อาจารย์เบญศรีสอนตอนเรียนพิเศษอ่ะเหมือนเป๊ะ
ใช่เป๊ะๆเลยนะ
นี่ว่าเต็ม
อ้าวไม่ได้เรียนพิเศษเหรอ
ไม่มึงรู้เหรอมึงเข้าไปสอบอีกรอบอ่ะมึงรู้เหรอ
เออไม่รู้อยู่ดีนี่ว่า
เออคุณครูครับขอเรียนพิเศษครับ ถ้าสมัครตอนนี้ข้อสอบนี่แก้ได้ไหม
ไม่ได้รอเทอมหน้า
2,000 เหมาสามคน
สามคนครับ
เท่าไหร่
6,000
6,000พอดี
แล้วก็แก้ข้อสอบเหมือนว่าเรียนกับเพื่อน
ให้เลย
รีบเข้าไป
โอเค
สายเด็กเส้น
เป็นไงบ้างครับผมมาเจอประจำตอนสอบนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับเคยเจอเหตุการณ์แบบไหนตอนสอบก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปเลยครับหรืออยากให้เจอประจำในตอนหน้าครับทำเกี่ยวกับตอนอะไรก็คอมเมนต์บอกเรานะครับผมจะได้เอาเจอประจำที่เพื่อนๆเสนอครับเอามาทำในตอนต่อๆไปนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมคลิปใหม่มาทุกวันอังคารศุกร์และวันอาทิตย์กด subscribe ถึง15 ล้าน sub ด้วยนะครับผมสวัสดีเจอประจำลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ